ในคลิปนี้ไปดู cooling fan ของ Chihiros กันนะครับ พัดลมลดความร้อนของตู้ปลา เปิดกล่องออกมาก็ดูดีทีเดียวนะครับ มี สอง ชิ้นหลักๆ ชิ้นแรกก็คือพัดลม ตัวพัดลมเองนะครับทำจากอลูมิเนียม แล้วก็มีปุ่มเปิด ปุ่มเร่งเบอร์อยู่ด้านบน ส่วนตัว clamp ก็เป็นพลาสติกที่มีความเหนียวพอสมควรครับ ตัวน็อตก็น่าจะเป็นเหล็กหรือไม่ก็อลูมิเนียม มีความแข็งแรงทีเดียว สายที่ให้มานั้นเป็นสาย ยู เอส บี แต่ว่าไม่มีอะแดปเตอร์มาให้ครับ แล้วก็มีคู่มือ เราจะต้องไขน็อตอันนี้ออกมาก่อน แล้วก็เอาไปเสียบกับตัวพัดลมให้พอดีกับรูของมัน ขั้นตอนนี้จะยากนิดนึงนะครับ มันจะแน่นหน่อย แล้วก็ใส่น็อตเข้าไป สอง ตัว ไขให้แน่น ตัวของมันนั้นมีเสียงก้องแก้งนิดหน่อย แต่ก็เย็นนะครับ เป็นอลูมิเนียมที่สร้างความเย็นให้พัดลมตัวนี้ เสียบปลั๊กเข้าไปด้านหลัง เราก็ต้องไปต่อกับ ยู เอส บี และในกล่องนั้นไม่มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับ ผมก็จะใช้อะแดปเตอร์เป็น ห้า โวลต์ คล้ายๆอะแดปเตอร์ของพวก iPhone speed หนึ่งก็มีความไม่แรงมาก speed สอง พอได้ครับ แต่เริ่มมีเสียงแล้ว speed สาม มีความแรงเลย แต่ว่าเสียงก็จะดังหน่อย ตัวพัดลมดีไซน์มาดูดีเลยนะครับ แต่ว่าเป็นโทนสีเข้ม ไม่ให้เลือกแค่โทนสีเดียวนะตอนนี้ครับ ปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านบน ขนาดก็ยาว สิบ เซน กว้างประมาณ แปด เซนครับ แล้วก็สูงประมาณ แปด เซนเหมือนกัน ขนาดเล็กกระทัดรัด ถือว่าดูดีเลยเวลาอยู่บนตู้ปลา ผมก็ติดตั้งไว้นะครับ เอาแคลมป์วางไปแล้วไขน็อตเท่านั้นเอง กดค้างไว้เป็นการเปิด กดซ้ำอีกทีนึงเป็นการเปลี่ยนเบอร์ วนไปเรื่อยๆครับ มี สาม เบอร์ให้เราเลือก ถ้าจะปิดก็กดค้าง ผมลอง test ที่อุณหภูมิห้องปกติหลังจากปิดแอร์แล้วนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบห้า องศา ผมเปิดไว้ สามสิบ นาที ก็ยังไม่เห็นผล เราอาจจะต้องเปิดไว้นานกว่านี้ หรือไม่นะครับ อาจจะต้องทำให้อุณหภูมิรอบๆตู้เนี่ยมันเย็นไปด้วย การที่พัดลมตัวนี้จะลดอุณหภูมิตามที่เขาได้โฆษณาไว้นะครับ ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมอื่นๆด้วย อย่างเช่นภูมิประเทศ ประเทศของเรา แล้วก็ขนาดตู้ แล้วก็ผิวสัมผัสของผิวหน้าน้ำ แล้วก็บริเวณที่เราตั้งตู้ด้วย แล้วก็ไฟที่ใช้ก็มีผลเช่นเดียวกันในการลดอุณหภูมิ ก็ถือว่าเป็นพัดลมที่ดีไซน์มาได้ดีนะครับ มีความสวยงาม แล้วก็เรียบง่ายขนาดเล็ก ตัวมันมีความเย็นจากเปลือกที่เป็นอลูมิเนียม เป่าลมที่เย็นออกมาได้ แต่สิ่งที่ต้องแลกมาในการใช้พัดลมตัวนี้นะครับ ก็คือมีเสียงพอสมควร และเราก็อาจจะต้องเปิดพัดลมตัวนี้นานหน่อยในกรณีที่ตั้งบนตู้ใหญ่ๆ สำหรับตัวผมเองที่ตั้งตู้ไว้ข้างๆโต๊ะทำงานนะครับ ก็คงจะไม่ได้ใช้พัดลมตัวนี้ใช้เปิดแอร์เอาจะคุมอุณหภูมิได้ดีกว่า